สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราจะมาพบกับ
กับ
เฟมัสพัฒนาการแล้วก็
กับผม
ปูบางนา ช่วงเวลาต่อจากนี้อ่ะวงดนตรีดูโอของเรากำลังจะเริ่มขึ้นแล้วเอาเร็วเร็วเร็วผู้ชมรออยู่หนึ่ง
เอา ดูโอ
สองสามไป เอาใหม่ไม่พร้อมกันหนึ่งสองสามไป เร ไม่พอเอาใหม่โอ้ยเขินเลยตอนซ้อมดีกว่านี้อีกหนึ่งสองสามไป เร เร โดเร เร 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 มีเร เรลา ต้องไปซ้อมมาใหม่ วงเราล่มละไม่ได้ละออกงานไม่ได้ละ <laughs> ขอ
ทำไปแล้วกดไม่ทัน
ขอโทษคนฟังอย่างนี้เลย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราก็ไปซ้อมกันเนาะ